อ้าว
ถ้าโตมีสตินะ
เอาเลยคิดมี
ไหนไหนวะ
วันเนี้ยบนหลังคา
ไหนวะ ไป
โอ้ย ลงมาเจอพอดี
ลุยลุย
เดี๋ยวนะ
เย็ดเค
ว้าว
เดี๋ยวนะกวาดหมดเลยเหรอวะตะกี้
นี่
เย็ด
โอ้โห
What?
ไอสัตว์ลาเซนกันทีเดียว
จะดันลึกเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
งอ
แล้วเมื่อกี้ฟักทองมันลอย
ใช่ฟักทองมันลอย
ใช่
ดาบมันสั้นไปหน่อย
1 2 3 4 5 6ผมว่าเธอเหลืออันเดียวไม่พอละ
เลือด
เฮ้ยเชื่อผมไปทำ transporter กับผมเอ
ไอตรงบันได
ใช่ไปทำ transporter
เพื่อนอย่างเงี้ยนะป่ะ เอาเป็นละลอกหรือจะไปพร้อมกันคู่
ไป เป็นคนละแพ็กเกจอะอันนี้ไปก่อนเลย
ไม่คนละแพ็กเกจ
ส่งไปก่อนส่งไปก่อน
เฮ้ย
ไปเลยมาแพ็ค2มาแล้ว yes
อ้าว
part 2มาแล้ว
ไม่ฆ่ามัน
อากงอะไร
ไอ้ห่าไม่อากง
ไอ้เข้าได้เฉยเลย What the fuck
เฮ้ยได้เฉยว่ะ โอ้มันสูงที่เสาโอ้
Oh no
ได้ว่ะ
เฮ้ย transporter
จะได้ว่ะ
โอ้กอดลูกเลย
ยังงง The best พระต้องได้นะสัตว์พระต้องได้
อ้าวเฮ้ย ทำไมได้
โอ้โหเนียนเนียนเกาะหลังเบบี้มา
เมื่อกี้มึงโดนกูเลยนะ
อยู่ข้างหลังนะ
เฮ้ยมันหลับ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 
มา
ฆ่ามัน
โคตรเหี้ย
โอ้แค่หลับชีวิตคุณก็จะเหี้ย เอารับเอ้
อีกแล้ว
ฆ่ามัน พอใจแล้วแค่นั้นแหละชีวิตนี้ไม่นอนแล้ว
รับไปสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แบ๊กพี่แบ๊กพี่แบ๊ก
นี่นี่แต่ก็งงนี่
โอ้
เออ เออ
Please
โดนนี่เป็นติก
เออโอ้ย
เฮ้ย
มานี่มานี่อยู่ดิ เอา อะไรวะ
เฮ้ยพี่เบอร์บน
เออ
ไปเฮ้ยเฮ้ยพี่บอก
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เรียบร้อยไอ้สัตว์ไม่ยอมหรอก มันตื่นสร้างปัญหา
ไอ้ support นี่มันเหี้ยจริงๆสองตัวนี้
<laughs>
โคตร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  bad manner What the fuck
บ้านแหกเลยครับตี
ไอ้บ้าเอ้ย แม่ง nerf ดิสสองตัว You shall not pass.
อันติรอบนี้อาจจะต้องใช้คู่กับใหม่
แดนติ ไก่แหละ กินไก่แหละ
โอ้ยหลับ
โอ้ย
อาณาอยู่ในน้ำแข็งจะตายแล้ว
โอ้ย
ตายโอเค
เอ้า
ผมตายผมตายระวัง
โดนเมียโตะเฉย
ตายจะตายตายจะตาย
ซาเลียตายแล้วซาเลียตายแล้ว
genji genji
อ๋อมึงเรียบร้อย
ตายแล้ว
แล้ว
What the fuck?
คิว
ชิบหายแล้วไงเชี่ย
ไอ้ฟักอยู่ที่เหี้ยเลย กำลังเข้าไป ยื้อไว้ยื้อไว้
3 นาทีป่ะศัตรูต้องบุกประมาณ 3-4 รอบ นายต้องเร็วแล้วล่ะ
กำลังดีจอย เอาไปเล่นสนุกดี
นายกลับมารอบนี้นายต้องเล่นเป็นตัว DPS นะ เพราะว่าไอ้ส่วนที่วัดไปเล่นเป็นนี่ละลูซิโอแล้ว
ดีพีตัว reaper
อ๋อเมย์เอาเมย์เข้ามากลับมาเล่นเมย์
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้อันตีเปลี่ยนเกมเรามาแล้วอันตีเปลี่ยนเกมเรามาแล้วเอาพูดจริงเจ้า
โอ้นี่มันอะไรไม่ได้มั่วไปหมดแล้ว
โยตาย
โอ้โหนะครับ
โอ้
บอกเลยว่านายรอบนี้เป็น MVP ว่ะรอบนี้
ช่วยเราด้วย
0-1. Switching sides.
ถ้าเน็ตเรากลับมาทำมาทางนี้ชิบหาย
ค่อนข้าง
อ๋อ
ไม่ธรรมดา
ออกทั้งทีมเลย